ภาพมีกุมมือกันด้วยนะ กุมมือกันก็คือน่าจะเป็นมือผู้ชายอยู่ข้างล่าง มือผู้หญิงอยู่ข้างบนใส่ข้อมือทอง
พอดีข้อมือทองมันใช่เลย
มันไปตรงกับภาพของคุณพรที่เธอมักจะใส่ข้อมือทองจนวันนี้ดีกว่า วันนี้ยังใส่อยู่
ก็ใส่เส้นนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ
เออก็ใส่ตลอด แม้กระทั่งวันที่พบศพสามีก็ยังใส่ใส่อยู่ตลอดนี่ภาพซ้ายวันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีภาพสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ ที่ช่างกิจลงใน ติ๊กต็อก ภาพภาพหนึ่งเขียนชื่อบนหาดทรายว่า P หัวใจแล้วก็ K ชาวเน็ตเขาก็อุ๊ยพอดีเลยพรเลิฟกิจ หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
คิดใครคิดถึงใครไม่ออกเพราะว่าหนูไม่ได้เป็นคนมีเพื่อนเยอะไงพี่หนูก็เลยโทรหาพี่กิตนี่แหละ บอกว่าพี่กิตไปขับรถให้หน่อยไปเป็นเพื่อนหนูหน่อย
อืม
พี่กิตก็มาขับรถให้แล้วก็ไปเจอในที่เกิดเหตุแค่นั้นเองค่ะพี่หนูไม่คิดว่ามันจะทำ
อืม
คนที่แบบหนูรักได้ขนาดเนี้ยมันเลวมากพี่เพราะมันไม่มีอาการอะไรออกมาเลยมัน
อืม
มันนิ่งมากเลยค่ะพี่
คีย์การ์ดที่กิจเองเนี่ยเอาไปเข้าสู่หมู่บ้านคุณเนี่ย เขาเอาไปได้ยังไงคุณเคยไปให้เขาไว้ไหม
ไม่ค่ะคีย์การ์ดมันหายออกจากรถหนูไปค่ะพี่
แล้วคุณรู้ไหมใครเอาไป
หนูไม่รู้ค่ะพี่ และหนูก็ไม่รู้ด้วยว่ามันหายไปตอนช่วงเวลาไหนเพราะว่าหนูมารู้ตัวอีกทีตอนหายตอนที่หนูจะเข้าหมู่บ้านนี่แหละตอนที่จะปิดประตูเข้าหมู่บ้านก็คือมันหายไปแล้วหนูก็ยังยืนยันว่าหนูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการตายของสามีหนูเลย
อืม อืม ครับ
แล้วตอนนี้สภาพจิตใจหนูคือแบบแย่มากค่ะพี่แย่มากจริงๆ
จบความหลังไปที เจ็บอย่างนี้ไม่มีต่อไป